เราจะเข้าสู่ทำเนียบในนามรัฐบาลเพื่อไทยครับ
In movement.
เติมมุมบวกให้ชีวิตเข้าใจข่าวทุกประเด็น เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบัน ร่วมสร้างประเทศไทย ด้วยอำนาจของประชาชน
In movement.
ในรอบสัปดาห์ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งนะครับที่เราคงพลาดไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะครับของพรรคเพื่อไทยครับ เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพื่อไทยก็มีการประชุมใหญ่นะครับที่สำคัญในการประชุมใหญ่หัวหน้าพรรคคือคุณหมอชลน่านก็ได้ขึ้นกล่าวปาฐกถานะครับประกาศคำใหญ่เลยครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยต้องกวาดนะครับสสให้ได้ ทั้งหมดโดยมีเป้าหมายใหม่สามร้อยสิบเสียงครับโอ้โหเรื่องใหญ่มากครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ
เราเคยประกาศยุทธศาสตร์ และ เป้าหมายของการชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย คือ แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน ต้องได้สส มากกว่าสองร้อยห้าสิบที่นั่งขึ้นไป แต่ณถึงเวลานี้ครับ สิ่งที่เรามุ่งหวังตรงนั้น และสิ่งที่เรา วางแนวทางเอาไว้ว่าจะต้องชนะสวสองร้อยห้าสิบที่นั่ง หรือสองร้อยห้าสิบคนที่มีอยู่ใน วุฒิสภา พอถึงเวลานี้ กลับเรียนพี่ๆน้องๆด้วยความมั่นใจ เราจะเข้าสู่ทำเนียบในนามรัฐบาลเพื่อไทยครับ เราไม่กังวลกับหน้าที่และอำนาจของสวต่อไปแล้วครับ เพราะเรามีความมั่นใจมากว่าเราผ่านจุดสองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นมาแล้วครับ เราต้องได้อำนาจจากพี่น้องประชาชนสามร้อยสิบเสียงขึ้นไปครับพี่น้องครับ
ในวงการก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหลากหลายครับมีทั้ง เคลมไม่เห็นด้วยและก็มีทั้งเยาะเย้ยถากถางอ่ะก็ว่ากันก็ต้องพิสูจน์กันในการเลือกตั้งครับ ประเด็นนี้คุณอุ้งอิงนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเองก็บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับแต่ความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั่วทั้งพรรคนะครับสามัคคีกันไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคบรรดาผู้สมัครและบรรดาผู้สนับสนุนทั้งหลายถ้าหากเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโอกาสที่จะกวาดสามร้อยสิบเสียงนั้นก็เป็นไปได้ครับครับเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยก็มีอีกประเด็นหนึ่งวันนี้ก็ชัดเจนขึ้นนะครับคุณเศรษฐาทวีสินก็ประกาศตัวเต็มตัวครับในการที่จะลงมาช่วยพรรคเพื่อไทยในการรณรงค์หาเสียงให้พี่น้องประชาชน ได้เลือกเข้ามาเป็นผู้บริหารประเทศครับ คุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวนะครับ ก็ได้ทวีตข้อความนะครับ ลาพักงานชั่วคราวนะครับ การบริหารบริษัทแสนสิรินะครับ มหาชนนะครับ ในข้อความนั้นก็ระบุว่าเพื่อแสดงความตั้งใจจริง วันนี้ผมขอลางานชั่วคราวโดยไม่รับค่าตอบแทน เพื่อปฏิบัติฐานะหน้าที่ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยได้เต็มที่ พร้อมทั้งระบุว่าที่ผ่านมานะครับ ตนเองได้แสดงจุดยืนในประเด็นเศรษฐกิจสังคม และการบริหารประเทศมาโดยตลอดนะครับกว่า สามสิบ ปีนะครับ ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนะครับต่อสังคมและบทบาทของภาคเอกชนในฐานะประชาชนคนหนึ่ง จุดยืนดังกล่าวได้หล่อหลอมความตั้งใจที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยอย่างแน่วแน่ และก่อให้เกิดความมุ่งมั่นที่จะลงมือขยายผลในขอบเขตที่กว้างขวางยิ่งขึ้น นี่ก็คือเจตนารมณ์ของคุณเศรษฐาทวีสิน ก็แสดงว่าท่านพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่จะมาช่วยในการรณรงค์หาเสียงเพื่อนำพาพรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารประเทศครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยในรอบสัปดาห์นี้
ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ